บุญบั้งไฟ เฮ้ย เต้นนำแน่ สุขสบายมันเสมอมันดอกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเที่ยวบุญบั้งไฟตำบลพระธาตุบังพวน อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ทั้งบ้านดอนหมูโพธิ์ทองมะเขือสลับพี่น้องครับผู้ขาก็บ่เคยมาสักเทื่อดอกพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งว่าอ่าบุญบั้งไฟเพิ่นเซิงเพิ่นเต้นจังไดเนาะนี่เนาะว่าซั่นพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งทางหน้าฮ้านนี่เบิ่งดูพี่น้องบุ้ยม่วนคักม่วนแน่พี่น้องหาผู้ที่ใส่เสื้อก็บ่มีพี่น้องเสื้อไปทางใดเพิ่นถอดซะแล้วพี่น้องบ่ถอดก็สีขาดหมุนอุ้ยปุ้ยซั่นล่ะพี่น้องครับมาเบิ่งมาโฮมาแซวนำกัน แต่ว่าเหลียวเบิ่งหาคนนั่งสิยากอยู่พี่น้องคันบ่เมาซั่นล่ะพี่น้องครับพุ่นน่ะเต้นม่วนคักคึกคืนครับพี่น้องหาหม่องใดมีบ่พี่น้องคันมีเม่นมาบอกผู้ขาแน่ม่วนจังซี่มีบ่ผู้ขาก็บ่เคยมาเบิ่งจักเทื่อดอกเว้าแล้วพี่น้องครับอืมบ่คือดอกคลิปนี้ผู้ขาอยู่โดนบ่ได้เสื้อขี้ขาดเบิ่งสภาพผู้ขาแน่พี่น้องเริ่มมาลองมาแรงเปลี่ยนแล้วพี่น้องครับขอขอบบุญขอบคุณกันแล้วกันสำหรับผู้ติดตามรับชมเบิ่งคลิปกับผู้ขามื้อนี้ขอ